ข่าวนะเป็นไงบ้างครับแบบเราในงานตอนนี้
ครับผม ดีใจครับ จริงๆเราส่วนตัวเราก็อยากเล่นหนังอยู่แล้ว แล้วก็เคยเล่นตอนเด็กๆเลยครับ หนังพี่พศอะไรเงี้ยใช่ก็หอแต๋วแตกอะไรเงี้ยครับ แล้วก็เราก็มาทางละครมาตลอดซีรีส์มาตลอด แล้วก็ วันนี้ก็ดีใจมากที่แบบ เราได้มีงานภาพยนตร์ขึ้นมาจริง ๆ แล้วก็เป็นเรื่องที่ เป็นแบบภาพจำเราตั้งแต่เด็กบุปผาราตรีอะไรเงี้ยครับ คือพูดไปใครก็รู้จักแล้วอะครับก็แล้วเป็นพี่พิงด้วยจริงๆพี่พิงก็เป็นคนที่ผมแบบ นับถือมาตลอดตั้งแต่ก่อนที่เขาจะรู้จักผมด้วยซ้ำแต่ว่าผมอาจจะชอบงานเขามาตลอดอะไรเงี้ยครับแล้วก็ดีใจมากที่พี่พิงกำกับ ก็ทุกอย่าง ก็น่าจะเป็นงานที่เราภูมิใจมากๆ แล้วก็เป็นงานที่ทุกคนอยากทำให้มันดีครับ
พอมันเป็นหนังผีแบบเนี้ยเราทำการบ้านหนักขนาดไหนคะเจ
คือเราก็ทำการบ้านเหมือนเดิมแหละครับ ในเรื่องการแสดงแค่นั้นเองว่า character เราเป็นยังไง แล้วเราก็ปล่อยให้มัน flow ไปกับหนัง แต่ว่าเรื่องนี้จะพิเศษหน่อยว่าเราได้มีส่วนในการแบบ คุยเรื่องบทด้วย ไม่ใช่แค่ผมก็เป็นวีด้วยเป็นพี่พิงแล้วก็เป็นพี่ปอนด้วยอะไรเงี้ยครับมันก็เลยกลายเป็นว่า เราได้บท เล่มที่ คนทุกคนพอใจกับมัน เพราะฉะนั้นเราก็จะมีความสุขตลอดการถ่ายทำเพราะว่าเราแบบเราก็จะไม่ติดขัดอะไรว่าแบบทำไมบทเป็นอย่างนี้ทำไมบทเป็นอย่างนั้นทำไมกำกับแบบนี้คือเราคุยกันเยอะมากจริงๆครับ
หลายคนก็เข้าไปคอมเมนต์ว่าที่พักที่เจ็บขาอาจจะเป็นเพราะว่าอาถรรพ์
เจ็บหลัง อาถรรพ์แรง
มันมีใช่ไหมครับ หรอหมายถึงว่าก่อนหน้าที่จะเป็นผมเนี่ย
อาถรรพ์ ไม่
บุปผาก่อนหน้านี้
ไม่รู้
อ๋อแต่ว่า
อย่างหนังผีพี่เจษเชื่อเรื่องอาถรรพ์อะไรอย่างงี้ไหม
คือส่วนตัวผมก็เชื่อนะฮะ คือเราก็จะปฏิเสธไม่ได้หรอกว่าสิ่งที่เราไม่เห็นน่ะเขาไม่ได้มีอยู่จริงอ่ะแต่ว่า ก็ ส่วนตัวผมก็ไม่ได้ลบหลู่อะไร แล้วก็คือเราก็คิดดีตลอดแต่ว่าโอเคมันก็อาจจะบวกกันหลายๆอย่าง แต่ว่าก็ดีที่มันไม่ได้หนักมาก ใช่ครับ มันก็เนี่ยทุกวันนี้มันดีขึ้นมากแล้ว เดินเหินได้ปกติแค่แบบรอมัน100%เฉยๆครับ
อย่างสุขภาพที่แบบ ป่วยในการสุขภาพที่ป่วยมันจะมีปัญหาในการถ่ายทำหรืออะไรอย่างงี้บ้างไหมคะ
ถ่ายท
ถ้าตอนนี้ ผมคิดว่าน่าจะไม่นะครับ คือกว่าจะถ่ายทำก็ของผมมันน่าจะเป็นต้นเดือนหน้าเลยครับ
อืม
แล้วก็ผมคิดว่าอาการมันดีขึ้นเร็วเหมือนกันจากวันนี้ จากวันนั้นถึงวันนี้ก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วพี่หนุ่มนะ
อืม
ก็เป็นอาทิตย์หนึ่งที่แบบดีขึ้นแบบ มาก ๆเลยอ่ะเพราะว่าวันแรกก็แทบจะเดินไม่ได้เลยครับ
อืม
แต่ว่าวันนี้ก็เดินได้ปกติอะไรได้ปกติมันจะมีแค่ตึงๆตอนนั่งตอนลุกเฉยๆแต่ว่า ก็เป็นสัญญาณที่ดีครับ
แล้วสุดท้ายตอนนั้นต้องไปทำกายภาพไปเขตหรือว่าหลังจาก
จริงๆทำมาตลอดเลยครับ ตั้งแต่วันแรกที่เป็นแล้วก็ไปสัมภาษณ์ที่ทรู คือวันนั้นก็ทำแล้ว แล้วก็ทุกวันหลังจากนั้นก็ทำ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 ทุกวันเลย
ควบคู่กับการใช้ยาถูกไหม
ยาด้วยครับ
แต่แล้วเราเชื่อว่า
ยาด้วย
มันเป็นอย่างนั้นไหมหมายถึงว่าอาจจะมีอาถรรพ์อะไรอย่างเงี้ย
ผมก็ไม่ได้ ไม่เชื่อหรือเชื่อละแต่ว่าผมก็ไม่ลบหลู่ดีกว่าครับ คือก็ โอเคก็อาจจะเป็นไปได้ แต่ว่าถ้าเป็นเพราะอาถรรพ์จริงๆ เราก็ดีใจที่เขา โอเคไม่ให้หนักมาก
ตายแล้ว
อาเบาๆ
แล้วไปดู location จริงมาแล้วแล้วยังไงบ้างความรู้สึกเรา
<laughs> ครับ
กลัวไหมหรือว่าแบบ
ผมรู้สึกว่ามัน ขลังนะ คือผมส่วนตัวผมไม่ได้รู้สึกว่าแบบไม่กล้าเข้าไปถ่ายอะไรอย่างเงี้ยครับสำหรับผมคือผมรู้สึกว่า มันให้ความรู้สึกว่า มันขลังอ่ะ มันมีหนังหลายเรื่องที่มาถ่ายที่นี่แล้วประสบความสำเร็จอ่ะ แล้วก็เราก็เชื่อนะว่าจริง ๆ แล้ว คงมีอะไรอยู่จริง ๆ แหละ แต่ว่าเราก็แค่โอเคเราไปดีเราทำทุกอย่างตามขั้นตอนไม่ลบหลู่ผมว่าทุกคนที่กองก็น่าจะโอเค
เอาจริงๆในความขลังนะที่เราเห็นน่ะมันมีความหลอนไหม มันเหมือน
มันก็มีบ้างครับแต่ว่าส่วนตัวผมมันไม่ได้เห็นกับตา
ขนลุกเลยไหม
แต่เมื่อเช้าก็อย่างที่ผมบอกบนเวทีคือพี่หมอผีพี่พามอะครับเขาก็บอกว่าเอออย่าไปตรงนั้นเขาเห็นคนยืนอยู่อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า ก็ผมก็ไม่ได้เห็นอะไรแต่ว่า โอเค ถ้ามีคนเห็นแล้วบอก ผมก็ไม่ทำ
แล้วเขามีแนะนำไหมคะว่าระหว่างพักถ้าระหว่างถ่ายจะต้องยังไงอะไรเหมือนเมื่อกี้ที่บอกว่าห้ามเรียกว่าทุกคนกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ย
อันนั้นไม่รู้เลยครับ
เขามีแนะนำไหมคะ
ผมก็ไม่รู้ว่าอันไหนจริงอันไหนตลกเมื่อกี้ <laughs> แต่
แต่ต้นตัวมีเตรียมตัวอะไรไว้แบบนี้ไหมล่ะพกของขลังไหว้พระมีพกน้ำมนต์ไปพรมตามที่เราต้องไปอยู่
คงไม่ขนาดนั้นครับ ผมว่าจริงๆแล้วที่กองคง save เรามากๆแล้วแหละ เพราะว่าที่กองเขาก็ อย่างเห็นงานเมื่อเช้าเนี้ยก็คือผมไม่เคยเห็นงานนี้ในไทยมาก่อนด้วยซ้ำอ่ะการงานเลี้ยงผีอย่างเงี้ยที่เกี่ยวกับวงการภาพยนตร์หรือวงการบันเทิงนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นบวงสรวง ซึ่งบวงสรวงเราก็จะมีอีกทีหนึ่งเหมือนกันในวันเปิดกล้อง ก็ ผมว่าเราก็ไม่ลบหลู่เลยอะเราแทบจะให้เกียรติเขาเราอยากให้เขาช่วยงานเราด้วยซ้ำอะครับ
ตรงนั้นมันน่ากลัวไหมคะเพราะในภาพก็ดูขลังมากอยู่เหมือนกัน
คือผมว่าอย่างที่พี่ปอนบอกมันก็แปลกนะที่ไม่มีคนอยู่เลย หมายถึงว่าตั้งแต่ปากซอยเข้าไปอะไม่มีใครเลยครับ แล้วก็ ความรู้สึกที่เข้าไปมันก็ มันเหมือนเป็นสตูดิโอจริงๆพี่เพราะว่ามันไม่มีคนจริง ๆ แล้วเหมือนมันมีไว้ให้หนังของเราจริงๆนะครับ
แต่เราก็ฟังเรื่องราวที่พี่เขาเล่ามาแล้วใช่ไหมว่าตอนนี้มันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ก็ฟังครับ ใช่ใช่ใช่ก็ ส่วนตัวตอนนี้ยังโอเคอยู่
อ๋อ
ต้องดูวิโอเลตดีกว่า <laughs> วิโอเลตดูกลัว
<chuckles> ดูประวัติเหตุ
แต่เราเคยผ่านพิศวาสมาแล้วไงเราก็คงแบบ
ใช่ อ่าใช่
อา
มีประสบการณ์อยู่
แต่สำหรับพิศวาสอะคือผมไม่ได้มองว่าเป็นหนังผีขนาดนั้น
ผีเออใช่ๆ
เพราะว่าจริงๆส่วนตัวผมอะ ตัวละครผมในเรื่องนั้นอะผมก็ไม่ได้กลัวผีด้วย
ไม่เป็นความเป็นอาถรรพ์ไง
เออ
แล้วก็เป็นเรื่องของอาถรรพ์เป็นเรื่องของแบบ ประวัติศาสตร์มากกว่าสำหรับผมนะครับ ผมก็เลยรู้สึกว่าโอเคในนั้นอะสำหรับเรื่องนั้นอะผมไม่ได้เล่นหนังผี แต่ว่าเรื่องเนี้ยคือชัดๆเลยว่าโอเคเป็นผีจริง ๆ ก็เลยบอกว่าเรื่องนี้คือเรื่องแรกจริง ๆ แล้วก็ เราก็ใหม่สำหรับเราเหมือนกันก็ต้องทำการบ้านเยอะเหมือนกันครับ
เอออัปเดตนิดนึงสุดท้ายอาการปวดของเจษเนี่ย
ครับ
เมื่อวานเขาบอก
มันจะหายสนิทเมื่อไหร่ยังไงหรือต้องไปหาไม่ต้องทำกายภาพแล้วไม่ต้องไปหา
จริงๆต้องทำกายภาพจนกว่าจะหาย100%ครับ
อืม
ใช่ พรุ่งนี้พบคุณหมอเขาให้ทำกายภาพ5 ครั้งแล้วพบคุณหมอแล้วก็คุณหมอน่าจะตรวจว่าแบบ มันดีขึ้นแค่ไหนมันต้องทำ MRI ไหมถ้ามันไม่ต้องทำก็ทำยังไงให้มันดีขึ้นต้องกินยาต่อไหมหรือกายภาพต่ออะไรเงี้ยแต่ว่า มันดีขึ้นทุกวันครับอย่างเมื่อวานมาวันนี้มันก็ดีขึ้นอย่างเราก็รู้สึกสบายใจ แล้วแหละผมคิดว่าน่าจะอีกสักอาทิตย์2 อาทิตย์ผมว่าให้เต็มเต็มเดือนหนึ่งอ่ะน่าจะกลับไป100%ตีกอล์ฟได้
หมอเขาบอกระยะเวลาไหมครับว่าเออ100%สนิทจริงๆแต่ต้องไม่มีอาการแบบไหนหรือว่าอะไรยังไง
ต้องไม่เจ็บไม่ว่าท่าไหนก็ตามครับคือหมอเขาบอกไม่ได้ว่า100%จะเท่าไหร่เพราะว่าอาการบาดเจ็บแล้วแต่คน
อืม
มันอยู่ที่ว่าหมอนรองปลิ้นแล้วปลิ้นไปทับเส้นอะไร ถ้าทับเส้นที่มันอันตรายมันก็อาจจะนานหน่อยอะไรเงี้ยแต่ของผมก็คงโชคดีที่ไม่ได้อันตรายมากนักครับ
สิ่งที่ต้องระวังนับจากนี้หาย 100%แล้วมันจะต้องแบบว่าเอ้ยไม่ได้ละ
ข้อห้ามข้อห้าม ข้อห้ามต่าง
หลังจากเนี้ยหลังจากหายอ่ะคือสิ่งที่ต้องทำก็คือเราต้องสร้างกล้ามเนื้อส่วน
เจจะ
core body ให้เยอะขึ้นเพราะว่ามันเป็นส่วนรองรับกระดูกที่มันจะใช้กล้ามเนื้อรับแทนแล้วก็ อย่างถ้าก้มยกของต้องย่อลงไปยกของ แล้วก็ไม่ควรก้มเร็วลุกเร็ว แล้วก็โอ้ยเยอะเหมือนกันนะ
โอ้ยข้อห้าม
แล้วก็ ออกกำลังกายต้องมี warm up warm down ที่ดีครับใช่เพราะว่าจริงๆก็เด็กๆเราไม่เราออกกำลังกายทุกวันไงครับแต่ว่าพอโตขึ้นมาเราไม่ได้เล่นทุกวันแล้วเวลาพักผ่อนเราก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะมันก็ทำให้บางทีมันตึงเกินไปแล้วมันใช้เยอะเกินไปแล้วเราไม่รู้ตัวมันก็เจ็บได้ครับ
แต่ถ้าโปรเจกต์ไหนต้องเอาน้ำหนักลงมากกว่านี้มันก็ทำไม่ได้แล้วว่าใช่ไหมเพราะว่ากล้ามเนื้อมันจะ หายด้วย
เออผมว่าตอนนี้มันบาดเจ็บที่มันไม่ใช่กล้ามเนื้อแต่ว่าหลังจากเนี้ยผมก็คงกลับไปเล่นฟิตเนสเพราะว่าหลังจากที่ปิดกล้อง4 Minutes อ่ะ
เออ
ผมก็พักเล่นฟิตเนสไปเลยเพราะผมไปตีกอล์ฟ <laughs> แล้วก็กลัวว่าจะเล่นฟิตเนสแล้วจะตีกอล์ฟไม่ดีอะไรเงี้ยครับแต่ว่าโอเค มันกลับมาเป็น track ที่เราต้อง ตั้งใจทำงานแล้วแหละก็ต้องกลับไปฟิตหุ่นต้องกลับไปทำให้ร่างกายเราแข็งแรงเหมือนเดิมเพราะว่า
แล้วกอล์ฟก็เหวี่ยงทั้งเอวเลยนะ
ใช่แล้วผมตีเยอะด้วยครับผมตีอย่างบ้าคลั่ง
หรือเป็นเพราะเหตุนั้นด้วยเลยทำให้ มันอักเสบมันเจ็บขึ้นมามันปลิ้นออกมา
ผมว่าเป็นสาเหตุหลักๆเลยครับ คือบางทีการที่มันใช้กล้ามเนื้อหลังอ่ะมันไม่ใช่ส่วนที่มันจะเมื่อยไงมันไม่เหมือนแขนขาไงพี่ที่แบบ เมื่อยแล้วเรารู้ว่าเมื่อยอ่ะคือบางทีหลังมันล้ามากๆแล้วเราก็ไม่รู้ตัว
ไม่ใช่
แล้วพอถึงจุดที่มันแบบไม่ไหวจริงๆอ่ะมันก็เลยบาดเจ็บ ครับ
ด้าเป็นคนดูแลตอนนี้มีคนดูแล
มีคนดูแลไหม
มีคุณหมอ กายภาพ
เห็นว่ามีพยาบาลที่คุณนนท์เขาบอกว่าเป็นพยาบาล
อ๋อคุณนนท์นะครับ อ๋อเอ้ยเมื่อเช้ายังทักมาถามเลยว่าเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็จริงๆเขาเป็นห่วงแหละเขาก็เป็นเพื่อนผมมาตั้งเป็น10 ปีแล้วครับเขาก็แล้ววันนั้นพี่ๆก็ถามเขาด้วยวันนั้นเขาตอบไปเขาก็โทรมาบอกว่าเฮ้ยกูตอบแบบนี้ไปนะอะไรอย่างเงี้ยครับคือเขาก็เป็นห่วงเขาก็น่ารักแหละใช่
สรุปไม่ใช่แฟน
เป็นแฟนให้ปีละนาทีหนึ่ง ใช่ เขาขอปีละนาที
ทีละนาที
ใช่บางวันแบบเจอบางวันอารมณ์แปลกๆก็ขอ2 นาทีก็แล้วแต่ได้
แต่นาทีของแต่ละคนไม่เท่ากันนะ
แต่ทีนี้ผมคือนาทีจริงๆผมนั่งจับเวลารอเลย
ไม่เปิดโอกาสให้เขาหน่อยเลย
<laughs> ครับผม